เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา จากที่ได้ฟังรายงานแล้วก็ผมอ่านประกอบแล้วเนี่ย นะก็มีข้อ ที่ดี ในหลายข้อหลายมาตรา แต่ก็มีข้อที่ผม อยากจะเสนอแนะ ต่อ คณะกรรมาธิการที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ รวมไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็คณะ คือในมาตรา 3นะฮะท่านพูดถึงมาตรา3เนี่ยเพิ่มเติมเข้าไป น่าจะพูดถึงเรื่องของคนที่ ไปประกอบอาชีพอื่น ที่ เขา มีเกี่ยวกับเรื่องของเขาไปอยู่กองทุนประกันสังคมกองทุน เลี้ยงชีพอะไรต่างๆเสร็จแล้วมาสอบเป็นข้าราชการได้ นะเมื่อสอบเป็นข้าราชการได้โดยกฎหมายของกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยคือข้าราชการก็ ให้เป็นคือบังคับให้เป็น สมาชิกกบข.แต่เมื่อตรงนี้เปิดก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเอากองทุนที่เขาเคยอยู่เดิมนั้นนะฮะเข้ามาสู่ตรงนี้ได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ารับราชการ ในมาตรา 5 ผมคงจะไม่พูดซ้ำกับ ท่าน คุณหมอเฉลิมชัย นะครับแต่ผมอยากจะไปพูดในมาตรา 7ในมาตรา 7 ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย นะ ได้พูดถึงกรณีที่สมาชิก สิ้นสุดลงแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับเงินสะสมเงินสมทบเงินประเดิมเงินชดเชยและผลประโยชน์ตอบแทนตามมาตรา 45 ถ้ายังไม่ขอรับคืนเนี่ย นะฮะ จะสามารถให้กบข.เอาไปลงทุนต่อก็ได้ หรือจะขอทยอยก็ได้นะขอทยอยรับเป็นงวดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับ แต่ผมก็เข้าใจว่า หลังเกษียณแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่เป็นรอยต่อของชีวิตความเป็นข้าราชการครับท่านประธาน การที่ไปกำหนดในเรื่องของการลงทุนอย่างนี้ ผมก็เห็นด้วยฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากเสนอแนะเนี่ย ท่านประธาน เสียดายจริงๆฮะ ที่ไม่มีการแก้ไข สูตรการคำนวณ บำเหน็จบำนาญ การที่ สมัครเป็นสมาชิกกบขเนี่ย พี่น้องเราที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาที่นั่งตรงนี้หลายท่านหรือที่ฟังอยู่เนี่ย นะฮะ เคยเป็นสมาชิกกบข เสร็จแล้วในวันที่สมัครเป็นสมาชิกกบขนั้นน่ะ เราฟัง เจ้าหน้าที่แล้ว ปรากฏว่าเราจะรวยเป็นล้านฮะท่านประธาน ตอนนั้นเราเงินเดือน 3,000 4,000 5,000 เนี่ยพอบอกพูดเงินล้านเราตาโตเพราะเขาบอกว่าจะให้ผลประโยชน์ถึง 9% ร้อยละ 9 ตอนนั้น ปรากฏว่าพอเกษียณจริงๆแล้วมันไม่ได้ แล้วมีหนำซ้ำก็ บางปีเจอภาวะขาดทุน สมาชิกก็ต้องยอมรับในปีที่ขาดทุนด้วย โดยกฎหมายเขียนเรื่องของการคำนวณบำเหน็จบำนาญไว้ว่า ให้เอาเงินเฉลี่ย60 เดือนสุดท้าย คูณอายุราชการ แล้วก็ ไม่นับทวีคูณนะ ไม่นับทวีคูณหารด้วย50แล้วการรับบำนาญจะต้องไม่เกิน70% ของเงินเดือนหารเฉลี่ย60 เดือนสุดท้าย รับไม่เกิน70% ของเงินเดือนหารเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายนี่แหละ ก็ทำให้จำนวนเงินของบำนาญ ได้ลดลง คราวนี้พอท่านมาเขียนตรงนี้ ผมดูก็น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าแก้ไขสูตรจะทำให้ประโยชน์เกิดข้าราชการเพิ่มขึ้น เพราะสูตรนี้ใช้มานานแล้วครับท่านประธาน ฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับใช้มานานแล้ว น่าจะต้องแก้ไขปรับสูตรคำนวณสักที คราวนี้ พอเราให้มีการลงทุนได้เสร็จแล้วท่านก็เขียนบอกว่า คนลงทุนไป หลังเกษียณแล้วอาจจะโอนไปให้กับถ้าท่าน กองทุนประกันสังคมก็ได้อะไรก็ได้ท่านเขียนตอนท้าย แต่ผม มาดูในวรรคที่3ฮะ ในกรณีที่กองทุน บริหารเงินของสมาชิกซึ่งสมาชิกภาพสิ้นสุดลง ต่อไปตามวรรคหนึ่ง และต่อมา ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ถ้าผู้มีสิทธิ์ รับตามมาตรา 59 ยังไม่ยื่นคำขอดังกล่าว ให้กองทุนสามารถบริหารต่อไปได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ผมคิดว่าท่านพูดถึงคนที่เกษียณแล้ว เสียชีวิต แต่ น่า สงสารคนที่ยังไม่เกษียณอายุแล้วเสียชีวิตครับท่านประธาน อายุยังไม่ถึง60 ปี เสร็จแล้วตาย พอตายปั๊บผลประโยชน์ที่ได้รับ จะได้เฉพาะเงินสะสมเงินประเดิมเงินชดเชยและผลประโยชน์อื่น เงินสมทบ ไม่ได้ครับ เงินสมทบที่ราชการให้อีก 3% เนี่ยไม่ได้ จริงๆไม่มีใครอยากตายครับท่านประธาน แต่ว่าเมื่อตายเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ต้องแก้ไขฮะ แล้วต่อไปในมาตรา 9 นะครับ ท่านเขียนให้เพิ่มจาก 15 เป็น 30% ผมก็เห็นด้วยครับ แต่ถ้าจะให้ดีฮะ ท่านประธาน ควรสร้างสิ่งที่จูงใจไหม ข้าราชการตัวเล็กๆที่เริ่มรับราชการเนี่ย บางครั้งเงินเดือนก็น้อย แต่ก็อยากจะสะสม ถ้าเรามีแรงจูงใจเพิ่มให้จาก 3% เป็น 4% เป็น 5% อย่างเงี้ย ในเงินสมทบเนี่ย ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะ จะเป็นประโยชน์ต่อข้าราชการเมื่อถึงวันหนึ่ง เกษียณอายุก็จะมีเงิน ที่จะเอาไปลงทุนตามที่ท่านเขียนเอาไว้เนี่ย ถ้าเขาไม่รับเงินเป็นก้อนเขา รับแบบทยอยหรือเขาจะเอาไปลงทุนทั้งก้อน ก็จะเป็นประโยชน์ ผมสงสารข้าราชการหลายท่านครับ หลังจากรับเงินกบข.แล้วเนี่ย ได้เป็นล้านกว่าบาท สุดท้าย ทั้งชีวิตของความเป็นข้าราชการฮะ ไม่เคยอยู่กับเรื่องของการค้าขายการลงทุนหรือการไปทำการเกษตรอะไรเลยสุดท้ายเอาเงินมาเป็นก้อน อ้าวลูกคนนั้นอยากได้รถ ไอ้คนลูกคนนี้อยากได้บ้านอยากได้อะไรสุดท้ายเงินล้านกว่าบาทหมดฮะแต่พอเขียนอย่างนี้ เป็นประโยชน์ครับท่านประธาน เป็นประโยชน์ที่ข้าราชการของเราที่เกษียณจะสามารถใช้เงินในส่วนที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนกับกบข.แล้วก็ค่อยทยอยรับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ผมเห็นด้วยกับหลักการครับที่จะเสนอแก้ไขใน ร่างของ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่เสนอมานี้ครับขอบคุณมากครับ